ฮัลโหล สวัสดีครับ ผม Baowview shannal วันนี้ก็เป็นวันที่ 1 พฤษภาคม 2563 นะครับ นี่ก็คือบรรยากาศหน้าโรงเรียนของ มันจาลาล่า ในมาเลเซีย สถานการศึกษาปิด วันที่ 1 พฤษภานี้ มาเลเซียได้ขยายเวลาการล็อกดาวน์เพิ่มถึงวันที่ 12 พฤษภาคม แต่ว่าก็ได้คลายล็อก ประมาณ 2-3 จุด คนก็เริ่มออกมาใช้ชีวิตปกติกันมากขึ้น ก็เลย ตามถนนหนทางก็มีคนออกมาใช้ ออกมาข้างนอกกันเยอะขึ้นตอนนี้ ก็ไม่ใช่เมืองร้างอีกต่อไปแล้ว ก็เริ่มมีคนออกมา ตรงนี้ รู้สึกจะเป็น หน้าโรงเรียน SMK มันจาลาล่ากัวลาลัมเปอร์ โรงเรียนก็ปิดมานานแล้วฮะ ประมาณเกินเดือนครึ่งแล้ว โรงเรียนเนี้ย ข้าง คอนโดที่ผมอยู่ มีคนเดินเข้าไปในโรงเรียน การจราจรก็กลับมามีรถออกมา ใช้ท้องถนน แต่ส่วนมากบนถนนจะมีแต่รถแก๊ปฮะ รถแก๊ปฟู้ดแพนด้า รถส่งอาหาร รถส่งของ อันเนี้ยเพียบ แม้แต่ตึกราบ้านช่อง คนที่สร้าง ตึกเนี้ยสร้างใกล้เสร็จแล้ว แต่ก็ยังสร้างต่อไม่ได้ เพราะว่าไม่มีคนงาน แล้วตอนนี้คนงานเพ่นกลับบ้านกันหมด เพ่นไปไหนกันแล้วไม่รู้ ตึกนี้ก็ไม่ได้เปิดสักที ตึกนี้จะอยู่ด้านข้าง ร้านอาหารจีน ร้านอาหารจีนก็ปิดเดือนครึ่งแล้ว ถึงตอนนี้ การจราจรในมาเลตอนนี้ก็เริ่มมีรถออกมาใช้กันเยอะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 6 โมงมาเลหรือ 5 โมงไทย ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีฮะของมาเลเซีย ที่ตอนนี้ได้คลายปอม คลายล็อกอะไรหลายอย่าง แต่ยอด ผู้ป่วยรวมก็ประมาณ 6,000 คน หายไปแล้วประมาณ รักษาหายไป 4,000 กว่าคน ก็คงยังเหลืออยู่ 1,000-2,000 คนตอนนี้ ที่ยังติดเชื้อแล้วก็เข้ามาใหม่วันนี้ประมาณ 40-50 คนถึง 80 คนประมาณนี้ นี่ก็เป็นแยกมันจาลาล่า <coughs> ของย่านกระปงในกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย ก็จะเห็นว่ารถ สัญจรไปมา ได้สะดวก มีรถออกมาสัญจร มีรถ ออกมาเยอะ นี่ผมก็ต้อง เดินข้ามถนนแล้วตอนนี้ โอ้รถมาพอดีดีนะ ดีไม่เฉียว ส่วนมากก็จะมีแต่แกร็บฟุตนะฮะเนี่ยผ่านหน้าไปคันนึงก็แกร็บฟุตไอเนี่ย แกร็บฟุตมาลายูเยอะมาก มันตกงานไม่มีงานทำช่วงนี้ก็เลยออกมาเป็นแกร็บฟุตกัน ส่วนผมก็ได้แต่เดินเตะไปเตะมานะฮะทุกวันนี้เดินมาเดือนครึ่งแล้วเดินวนอยู่แถวเนี้ย งานกลางคืนก็ทำไม่สามารถทำได้ ผมหยุดงานมาตั้งแต่วันที่ 18 มีนาคมถึงบัดนี้ก็วันที่ 1 พฤษภาคม ก็ไม่สามารถเปิดกิจการได้ เปิดทำการ งานกลางคืนกันได้ตอนนี้ งานดนตรีก็ต้องหยุดไปเรื่อยๆตามดวง จนกว่าจะหมดวิกฤตโควิดนี้ ทุกอย่างก็คงจะดีขึ้นนะฮะ นี่ผมก็เดินไปตามใต้ สะพาน ที่มาจากหน้าบ้านผม ตรงนี้ก็จะเป็นด้านล่างตึก สูงมากครับตึกนี้สร้างเสร็จแต่เปิด ไม่สามารถทำต่อได้เพราะไม่มีคนงานทำ ตอนนี้ก็ได้แต่เดินไปเรื่อยๆ <laughs> เดินไปตามยถากรรม ประเทศมาเลเซียยังไงก็มีการควบคุม การติดเชื้อที่ดีมากประเทศหนึ่ง ช่วงหน้าก่อนวันที่1นี้รู้สึกว่า แทบจะไม่มีรถออกมาข้างนอกแล้วเกิดการกักตุนสินค้า ทุกอย่างหยุดชะงักหมด หลังวันที่18มีนา ตอนนี้ก็โอเคนะฮะ ก็มีคนออกมาเดินได้ ผมเองก็ออกมาเดิน นี่ตอนนี้ก็ มีบังคลา พวกแรงงานออกมาเดิน ตัวผมเองก็ไม่ต่างจากบังคลาฮะตอนนี้พวกบังคลาเทศ มีงานแต่ทำไม่ได้จะหมด work permit กันแล้วด้วยวันที่5พฤษภาคมเนี้ย ก็คงต้องกลับแล้วฮะตอนนี้ยื่นเรื่องทางกงสุลขอกลับวันที่16แล้วเพราะว่าคิวมีเต็มจนถึงวันที่15ไม่สามารถจะกลับได้ ทุกอย่างก็ต้องเป็นไปตามเงื่อนไขของทางรัฐบาล ที่ให้ได้การให้กรอกแบบฟอร์ม ขอกลับเข้าประเทศไทย ทางกงสุลก็ได้ติดต่อประสานงาน พวกผมก็ได้ กรอกแบบฟอร์มกันเรียบร้อยแล้ว ได้กลับวันที่ 16 แต่ก็ไม่รู้ว่าต่อไปจะเป็นยังไงการไปกักตัวที่ไทย ต้องติดตามไปเรื่อยๆ มาเลเซียก็รู้สึกว่าจะดีขึ้นแล้วฮะรถออกมารู้สึกได้ยินเสียงพวกเด็กแว้น เด็กแว้นได้ออกมากันแล้ว ดังนั้นก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ของ Baowview shannal ด้วยนะครับ จะขอบคุณมากๆด้วย เพราะว่าตอนนี้ <laughs> ยอดคนน้อยมาก ขอบคุณมากครับ